ทุกคนทราบไหมคะว่าน้ำมันเกียร์กับน้ำมันเฟืองท้ายสำหรับรุ่น FRR เนี่ยค่ะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันทุกๆกี่หมื่นโลวันนี้ปอมีคำตอบให้ค่ะน้ำมันเกียร์กับน้ำมันเฟืองท้ายสำหรับรุ่น FRR นะคะจะเปลี่ยนถ่ายทุกๆ สี่หมื่น กิโลค่ะจนถึง สองแสน โลค่ะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นมิกเซอร์นะคะจะเปลี่ยนถ่ายทุกๆ สองหมื่น กิโลค่ะน้ำมันเกียร์นะคะจะใช้เบอร์ แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ ค่ะถ้าเป็นเครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะคะจะใช้อยู่ที่ สี่จุดสี่ ลิตรแต่ถ้าเป็นเครื่อง สองร้อยสิบ แรงม้าจะใช้อยู่ที่ ห้าจุดสาม ลิตรค่ะน้ำมันเฟืองท้ายนะคะจะใช้เบอร์ แปดสิบห้า ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะทั้งสองเครื่องยนต์นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบและสองร้อยสิบค่ะจะใช้อยู่ที่ หกจุดห้า ลิตรค่ะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการนำรถเข้าศูนย์บริการนะคะหรือการรับประกันต่างๆนะคะติดต่อเข้ามาตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะหรือจะโทรมาหาปอก็ได้นะคะปอยินดีตอบคำถามทุกคำถามค่ะแล้วโทรมานะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ